สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษาเราจะให้เด็กๆทำอะไรคะครูกิง
ใช่แล้ว กิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้นะคะ จะให้เด็กๆตัดรูปภาพเอาไปใส่คำศัพท์ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะคุณครูหมวย
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เกมการศึกษานะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์หน่วยคมนาคมน่ารู้กันก่อนเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
Truck.
รถบรรทุก
Plane.
เครื่องบิน
Bus.
รถประจำทาง
Boat.
เรือ
Helicopter.
เฮลิคอปเตอร์
Taxi.
แท็กซี่
Bicycle.
รถจักรยาน
Motorcycle.
รถจักรยานยนต์
Train.
รถไฟ
Car.
รถยนต์
Ambulance.
รถพยาบาล เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมจับคู่ภาพกับคำศัพท์กันค่ะ กรรไกร กาว สีไม้ และใบงานค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆเลือกสีไม้หรือว่าสีเทียนของเด็กๆนะคะ ระบายลงไปบนรูปรถที่คุณครูเตรียมไว้ให้ในใบงานเลยนะคะ เด็กๆ ระบายให้สวยงามตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าใบงานของตัวเองระบายสีรถหมดทั้งคันหรือยังนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามเส้นตรงรอยปะเลยนะคะ โดยต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ ตัดรูปภาพยานพาหนะนะคะ ออกมาให้เป็นบัตรภาพนะคะ แต่ละอันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถฝึกตัดได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดนะคะ เด็กๆ เด็กๆตัดตามตัวอย่างได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆตัดรูปภาพยานพาหนะนะคะ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาเรียงดูค่ะเด็กๆ ว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะ และหลังจากนั้นเราจะใช้กาวนะคะ เด็กๆทาเฉพาะด้านบนของรูปภาพนะคะ ติดลงไปเพื่อจับคู่ภาพกับคำศัพท์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกค่ะ คา Car แปลว่าอะไรคะเด็กๆ Car แปลว่ารถยนต์นั่นเองค่ะ เราก็นำรูปภาพรถยนต์นะคะ ทากาวด้านบนและติดตามตัวอย่างค่ะเด็กๆ ติดเฉพาะด้านบนนะคะ ก็จะสามารถเปิดรูปภาพและอ่านเป็นคำศัพท์ได้ค่ะ คำต่อไปค่ะ airplane หรือว่า plane นะคะ แปลว่าเครื่องบินค่ะเด็กๆ เครื่องบิน เด็กๆก็นำรูปภาพเครื่องบินทาด้านบนนะคะ ทากาวแล้วก็นำไปติดไว้ค่ะ จับคู่ภาพได้2ภาพแล้วนะคะเด็กๆ เครื่องบินค่ะ คำที่3ค่ะ boat boat แปลว่าอะไรคะ เรือนั่นเองค่ะเด็กๆ เรือเด็กๆก็ทากาวรูปเรือนะคะ แล้วนำไปติดไว้ค่ะ คำต่อไปค่ะ bicycle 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 แปลว่าอะไรคะเด็กๆ รถจักรยานนั่นเองค่ะ ทากาวและนำไปติดคู่กันนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆสามารถเปิดออกมาเป็นคำศัพท์ได้นะคะ ต่อไปค่ะ motorcycle motorcycle แปลว่า รถมอเตอร์ไซค์ค่ะเด็กๆ เราก็จับคู่ภาพครบทั้งหมด 5 คำแล้วนะคะเด็กๆ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะคะ Car รถยนต์ เครื่องบิน airplane เครื่องบิน เรือ boat แปลว่าเรือค่ะ bicycle แปลว่ารถจักรยาน และ motorcycle แปลว่า รถจักรยานยนต์ค่ะเด็กๆ
เด็กๆคะเด็กๆเรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำอะไรคะครูพิง
ส่งการบ้านเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาแบบนี้เลย ในไลน์กลุ่มของห้องเรียนของเราการบ้านที่เด็กๆทำนะคะอย่าลืมค่ะ
ใช่ค่ะ เกมการศึกษาวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งคำศัพท์นะคะ ฝึกการจับคู่และก็การสังเกตด้วยนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านมานะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
อย่าลืมค่ะ สวัสดีค่ะ